โอเคครับผม อยู่กับเกม Pokemon Platinum Version กับผมแมนเกมเมอร์ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้ว ฮ่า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 โอเค เราก็มาเล่นเกม Pokemon Platinum Version ซึ่งผมเล่นหลายรอบมากในคอมนะ แต่ผมไม่ได้ cast หรอก ขอเพิ่มความเร็วหน่อย กดที่โปเกมอนนะ โอเค ไปเลย เร็วๆรวดๆเร็วๆ เราจะเป็นบอยแล้วกัน What's your name? Man. ใช่ ก็โอเคกดโอเคได้เลย โอเคได้เลย โอเค ก็ลุยกันเลย ออกเดินทางเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ ก็กดปรับนี้จะคุยเร็วขึ้นนะ โอเค อันนี้ก็เป็น เห็นว่าสังเกตตรงที่คุยอ่ะ จะเปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วก็รูปร่างสีชอบอันนี้มากเลย เอานี้แหละ ไป แล้วคู่แข่งก็โผล่ขึ้นมา เฮ้ย อะไรวะ ไป ลุย ภาคนี้ก็เป็นภาค ถ้าเกิดในการ์ตูนก็ภาค Diamond and Pearl ภาค DP นั่นเอง โอเค อย่างนี้นะ เจอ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 เอออะไรของมันวะ อย่างนี้นะครับ ผมก็ทำการกดอย่างนี้มันจะเพิ่มความเร็วมาหน่อยนึง มันก็ดีอยู่ ปึ๊บ คลิปเราจะได้เร็วๆ ไม่ต้องยืดอาด ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็หาโหลดครับ แล้วก็ถ้าไม่รู้ทางก็มาดูคลิปผมแล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆ ดูดิตอนนี้เที่ยงคืนกว่าผมยังไม่อัดเลย สุดยอดเลยว่ะ อี ก็สำหรับโปเกมอนไฟก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะอัดเร็วนี้ ตอนนี้ขี้เกียจอัดแพลตินัมกันดีกว่า งั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยอัดใหม่ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ เกมนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ด้วย อันนี้ก็ เนเธอร์ Hiwkrawsas โปจามะ เราจะเลือก Hiwkrawsas นะ โอเค ส่วนคู่แข่งเราก็ไม่ต้องถามมันครับ เลือกโปจามะแน่นอน มันกวนตีนครับ ชอบเอาชนะธาตุเรา แต่ว่ายังไงเราก็ต้องชนะมันอยู่แล้ว โอ้ รอเลย เฮีย ลดพลังป้องกันนะ ตอนนี้เขาก็ลด พลังโจมตีเรานะ ตีไปเลย เขาลดพลังโจมตีเรา3รอบแล้ว เราก็จะตีเบาขึ้นนะ เอ้ยเบาลงนะ ดูดิสังเกตดูดิ ตอนแรกตียุบปืบยุบปืบ นี่ตีไม่ค่อยเข้าละ เขาลดมา4รอบแล้วนะ 5รอบแล้วนะ ตีลดทีละ1อ่ะ รู้ยังไงก็ต้องชนะ เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ขอไว้เสียงรบกวนล่วงหน้าครับ แล้วก็คำหยาบล่วงหน้า สมัยเพราะไม่มีคำหยาบอยู่แล้ว ขอเสียงรบกวนแล้วกัน โอเคแม่รองเท้ามาแล้วมีแล้ว มันก็จะปิดละ โอเค มา เอ้า แกทีม มาทำอะไรที่นี่เนี่ย จัดการแม่งแล้วไหม เฮ้ย เสียงอะไรอะโปเกมอนในตำนาน ใช่ครับตรงนี้มีโปเกมอนในตำนานด้วยนะ อ๋อ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่มาเก็บนะ โอเค ตอนนี้เราต้องรีบไป อาจารย์ เย้ ไม่เจออะไรเลย ดีใจ ฮ่าฮ่าฮ่ารีบ โอเคไม่เจอนานนะแล้วก็ ปึ๊บ โชว์ speed power เลย ด็อกเตอร์ ไม่ต้องตั้งนะ ไม่ต้องตั้งชื่อนะครับ ตั้งก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่ตั้งเราจะค้นหาชื่อได้ง่าย แล้วก็จะรู้ skill ว่าเวลอะไร skill อะไร ตัวนี้ชื่ออะไร มีกี่ร่าง โอเคซึ่งผมก็รู้หมดแล้วนะ ผมไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะ อาจจะจำไม่ได้ก็ <coughs> ค่อยเข้าไปดู ขออภัยครับ ตอนนี้พันคอมากเลย เป็นไร ด็อกเตอร์โปเกเด็กมานะ โปเกมอนโกก็เดี๋ยวเจอกันครับ ลำปางครับ วันที่ 15 16 ไปลำปางนะ ไปจับโปเกมอนที่ลำปาง แหลมเลย กลางทางก็จับครับ ไป แต่ไปชิวๆครับ บอลก็เตรียมไว้แล้วบอลอ่ะ ไปนู่นเราอาจจะแข่ง นี่ด้วย โปเกมอนโกด้วย โปเกมอนไฟเล็กด้วย ประมาณนี้ โอเค ก็ที่ฮาร์รี่ก็จะแนะนำว่า เนี่ยนะคือ โปเกมอนเซ็นเตอร์ เวลาโปเกมอนไม่มีเลือดหรือว่าติดอะไรมาก็รักษาได้หมด ทุกโรคทุกภัย ยาเขาดี อันนี้นะโปเกช็อป โปเกมาร์นะ จะขายของนะ พวกโปเกบอล โปรโมชั่น โอ้ย เอาไว้แทนอยู่กลางทางนะ เผื่อเราไม่มีคุณจอยนะโอ้โห แล้วก็มีพวกยาแก้พงแก้พิษนะ เราก็มาซื้อในนี้ได้นะ โอเคเข้าใจไหมแมน เข้าใจเข้าใจ โอเคเด็กกันนะก็ จะบันทึกโปเกมอน ตัวที่เจ้าเจอนะ ที่จะมีเราข้างหน้าแล้วกัน โอเคครับหลังจากที่คราวนี้ไปข้างหน้า แล้วผมย้อนกลับไปหาแม่ครับ โอเคเพื่อไปเอาของจากแม่นะ เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่านอนเล่นแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดด้วยโอเค ผมนั่งเล่นดีกว่า <coughs> เปิดพัดลมก่อน เสียงพัดลม มา เสร็จยังแม่10 นาทีแล้วแม่ เดี๋ยวคลิปยาวแม่ นี่ก็เพื่อ แม่ของ คู่แข่งเรานะ เขาจะฝากของเราไปนะ เอาไว้ลูกชายเขาด้วยนะถ้าเจอ ครับครับเดี๋ยวเจอผมให้ครับ อย่า อย่า มา ปิปะ สู้อย่างสูสี โอ้ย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  ไม่ต้องตายก่อนนะครับโอเค แล้วก็ได้พีนะ24ปึ๊บขึ้นมาครึ่งหลอด นี่นะ ก็เข้าเลยนะ ปึ๊บ โอเคหลังจากรักษาเสร็จก็ นี่ทั้งหมดในเกมก็เอามาให้คุณจอยแล้วก็นั่งรอ คุณจอยครับ ผมมาโปเกมอนครับ ผมฝากด้วยครับ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็น เอาไว้แลกเปลี่ยนโปเกมอนกับดันอันนี้ก็พวกเมืองนะ โอเค ไป ขออภัยเสียงลมนะ ยุงกัด นี่เนาะ แท็กเคิลเลยเนาะ มันจะเริ่มว่ายุบแล้วเนาะ แต่มันก็แท็กเคิลแล้วต่อเนาะ แต่เราเข้าไปที่กระเป๋า โปเกบอล ปาเลยครับ ปาเลยรู้ใช่ใช่ โอเครีบเล่นนะ เริ่มง่วงแล้ว มันจะเร่งความเร็วเลยนะ เพราะไม่คลิปยาวด้วย โอ้โหเบิร์ด มุกุรุเราไม่จับนะ แล้วก็เราพวก ป๊อป เอ้ย แล้วก็เราพวก ไอ้ จมะ แล้วก็ไนโต้มาก็ต้องต่อนะ โปเกมอนบีที่ผมเล่นก็คือซูแบ็กนั่นเอง เรียบร้อย เดทครับ ผมง่วงมากเลยผมจะรีบแล้ว คิติคอนนะ มาครับพี่ อยู่เจ็ดแล้ว โอ้เผลอหลับเลยเมื่อกี้นี่ ไม่ไหวแล้ว รีบเลย ไม่รู้อะไปก็ได้ไปนอนแล้ว ทนอีกนิดทนอีกนิดพี่จะติดใจไม่อยาก ไม่ใช่ละ <coughs> ต้องให้ฟังเฉยเลย อ้าว ป่าเรากินระฆังเต็มแล้ว ใครซื้อยามา ก็โอเคครับ ขอบคุณที่รับดูจนจบ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปไปเรื่อยๆ นี้ ผมเกมเมอร์ ขอตัวนอนก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย วันหน้า เจอกันใหม่นะครับ โอเค เกมด้วย ตอบเลย โอเค เจอกันครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน กับโหมด เอ้ย กับโปเกมอนแพลตินัมเวอร์ชัน